สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิครับ วันนี้เราพามาเก็บเห็ด นะ วันนี้พามาดูเห็ดนะครับ ก่อนที่จะทำการเก็บ วันนี้ก็เห็ดโตแล้วนะครับ เห็ดโตแล้วก็พร้อมเก็บแล้ว นะ ค่อนข้าง เต็มและสวยนะครับ รุ่นที่จะเป็นหัวสูงก็มีนะ นี่ดอกใหญ่ๆ นะครับ ดอกเล็กก็ทยอยเกิดตามมานะครับ เกิดห่างๆ ดอกสวยๆ ใหญ่ๆ ตูมๆ นะ ก็เลย ผมชอบสไตล์นี้เลยนะครับ นี่ชั้นล่างนะ ชั้นล่างก็ออกดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ จะมาเก็บออกกัน อันนี้เป็นการเก็บเห็ดวันแรกนะครับ ด้านบนก็ ออกดีนะ ด้านบนเห็ดผมจะมาทีหลังเขานะครับ เนี่ยก็จะทยอยมาเหมือนกัน ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็มาเรื่อยๆ ก็พอได้เล็มเก็บบ้างนะครับ นี่ก็เป็นขนาดดอกของเขานะครับ ซึ่งกำลังพอเหมาะเลย เป็นเห็ดที่กำลังสวยนะครับ เห็ดหน้าหนาวตีนเขาจะเหนียวสักหน่อยนะครับ เราก็ตัด ตุ้มๆสวยๆนะครับ นี่ นี่เราก็จะ ตัดเอาเฉพาะดอกที่เขามีลักษณะที่พร้อมจะเก็บแล้วนะ หน้าอื่นจะเก็บง่ายนะครับ หน้านี้ตีนเขาจะเหนียวสักหน่อยนึง ดอกแบบนี้เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ เราก็จะเก็บดอกแบบนี้ออกไปก่อน นี่ แบบนี้ดอกข้างเราจะเอาไว้นะครับ เราก็จะแซะเอาเฉพาะตรงกลาง ดอกเล็กเขาจะโตมาได้อีกเยอะอยู่นะ นี่ แล้วก็เก็บออกแบบนี้นะครับ เห็ดสวยมากเลย วันนี้พามาดูเห็ดแล้วก็เก็บเห็ดตอแรกนะครับ เป็นรุ่น เล็มๆก่อน เล็มๆออกไปนะ เห็ดก็น่าจะได้เก็บตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แต่ว่าเราไว้เก็บเช้าเลยเพราะว่าเห็ดโตช้า ก็มีแย้มบ้านบางบ้างบานบ้างนะครับ ไม่เป็นไร เรื่องปกติครับ นะ แบบนี้เราสามารถเก็บไว้ได้นะครับ เก็บไว้ก่อนได้ เราก็จะมาเอาดอกเนี้ย นี่ นี้เราก็เก็บไว้ได้นะ ถ้าแบบนี้เราปล่อยไว้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเห็ดหัวสูงแล้ว เดี๋ยวสายๆมาเขาก็บานนะครับแบบเนี้ย เนี่ย แบบนี้ ขายตามบ้านนะครับ เดี๋ยวอีกสายๆเขาก็หัวแตกแล้วนะครับ แย้ม ลักษณะนี้ถึงดอกเล็กก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าเขาเกิดถี่ดอกจะไม่ใหญ่ แต่ทรงดอกเขาจะเป็นเห็ดแย้มนะ เนี่ยนะครับ แล้วก็เอาออก เก็บเห็ดวันวันแรกมันจะยากๆหน่อย เพราะว่าเราต้องเล็มนะ เราต้องเล็มนะ แบบ แบบนี้ถึงดอกเล็กเราก็ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าทรงเขาจะ จะเป็นเห็ดแย้มแล้ว เนี่ย อย่าไปดูขนาดดอกนะครับ เราดูที่รูปทรงของดอกเห็ดมากกว่าในการเก็บ ปกติบิดออกนะ แต่หน้าหนาวนี่เห็ดบิดไม่ออกนะครับ ต้องใช้มีดตัด เพราะว่าขั้วของเขากับราก ขั้วตรงรากค่อนข้างเหนียวนะครับ ผมชอบดอกประมาณเนี้ย ผมว่ามันสวยนะ ข้างล่าง เดี๋ยวพาเก็บข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น เห็ดแย้ม เห็ดหัวสูงนะครับ เห็ดไฮโซ แบบนี้ขายตามบ้านนะครับ คนแก่ตามบ้านชอบ อย่าว่าคนแก่เลยผมก็ชอบ ผมชอบกินเห็ดหัวแย้ม นะ เนี่ย ลักษณะดอกดำๆเป็นปกตินะครับ ในเรื่องของช่วงหน้าหนาวที่มีลมแรง แล้วก็อุณหภูมิต่ำ แบบนี้เราก็จะเอาออกหมดเลย ตอนนี้บ้านผมอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ หนาวติดต่อกันมาสองวันแล้วครับ เชื้อเห็ดที่ใช้นะครับ เป็นเชื้อเห็ดเพชรพญาแลนะ เป็นเชื้อเห็ดของทางฟาร์มที่เราผลิตอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ inbox สั่งจองไว้ได้ อันนี้เราทำเพราะเราใช้เองด้วยนะครับ เราใช้เชื้อของเราเอง แล้วก็พัฒนา แล้วก็เลือกเอาสายพันธุ์ที่เราพอใจที่สุดนะครับ เพื่อ <coughs> ให้ผลผลิตออกมาได้ตอบโจทย์ทั้งคนเพาะแล้วก็คนซื้อนะ แม่ค้าก็ได้เห็ดที่ขนาดพอเหมาะขายง่าย ไม่ใหญ่มาก คนเพาะก็ได้เห็ดดกเห็ดสวย เก็บได้ปริมาณ เราจะไม่เน้นเห็ดดอกใหญ่มากมายนะ แม่ค้าเขาก็ไม่ค่อยชอบนะครับ เล็กไปเราก็ตัดยาก กว่าจะเต็มกิโลนะครับ เราก็เลยเลือกใช้ เลือกพัฒนาเป็นสายพันธุ์ที่ออกมาสม่ำเสมอ แล้วก็ดอกพอเหมาะนะ ดอกโอเคโอเคอะนะครับ นี่เห็นไหม ก็ถือว่าโอเคแล้ว ผมก็ถือว่าดอกใหญ่แล้วนะสำหรับเห็ดฟางแบบนี้เราก็ต้องเอาออกนะครับ อันนี้เก็บวันแรกนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้หลายโลอยู่ เพราะว่าเห็ดเต็มทุกชั้นนะครับเนี่ย เห็ดสายพันธุ์ของเราไม่ค่อยชอบน้ำนะครับ สภาพหน้าชั้นแห้งหรือหมาด ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบ ถ้าชั้นแห้งสักหน่อยต้องให้น้ำหรือเปล่าอะไรเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับ เขาชอบแห้งๆหมาดๆ เป็นตัวสายพันธุ์ที่ชอบ ชั้นเพาะที่ไม่เปียกสักเท่าไหร่ ถ้าเปียกมากเขาจะเป็นเห็ดตีนเหลืองเลยนะ ตัวนี้นะครับ ตีนเหลืองแบบไหน เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าบางสายพันธุ์นะครับ เขาจะชอบแฉะแบบนี้ แต่สำหรับเพชรพญาแล ชอบแห้งๆหมาดๆนะ เอาแค่หมาด จับไปเนี่ยไม่มีน้ำนะครับ แต่หน้าชั้นเพาะแห้งนี่ก็รอดนะ ว่าแต่ข้างในมันมันชุ่มชื้นก็รอดนะครับ ผมว่าดูแลง่ายดี ผมก็เลยใช้สายพันธุ์เบอร์นี้มาเลยนะครับ นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของพื้นที่ชื้นเกินเนี่ย เขาจะเป็นออกตีนเหลืองเลย เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบน้ำนะ สายพันธุ์เนี้ย อืม การเลือกเชื้อก็สำคัญนะครับ เราไม่อยากกังวลเรื่องให้น้ำมาก เราก็ใช้เชื้อเจ้าที่แบบไม่ค่อยกินน้ำ แบบไม่เปลืองน้ำอะนะครับ หลายคนก็ยังไม่รู้ว่ามีทั้งแบบเห็ดฟางที่แบบชอบน้ำเยอะ ไม่ชอบน้ำเยอะ เราก็ต้องไปสังเกตนะครับ สังเกตเอาว่าตัวไหนชอบน้ำไม่ชอบน้ำ มีตัวไลมาบ้างแล้ว แบบนี้เราก็เอาออกนะครับ ถ้าถ้าเห็ดดกมันก็จะไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่หรอก มันเป็นเรื่องปกตินะ <coughs> ผมเรียกเห็ดพวงองุ่น เนี่ยนะครับ ก็เก็บมาแล้ว เนี่ย สวยๆเลย แต่เราก็จะไปตัดตัดตีนกันต่อ วันนี้ไม่มีผู้ช่วยเก็บนะ ก็เลยต้องมาค่อยๆเก็บนะ น่าจะเก็บนานอยู่นะครับ ขออภัยในความสั่นนะครับ ขากล้องพังแล้วก็ นั่งถ่ายอยู่คนเดียวด้วย ก็อยากให้ให้ให้ได้เห็นบรรยากาศด้วยกัน หลายครั้งแล้วรับปากว่าจะถ่ายรูปตอนเก็บเห็ดให้ดูผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูสักทีนะ วันนี้ก็เลยมานั่งถ่ายให้ ให้ให้ได้ชมกันนะครับ นี่แหละที่ผมบอกว่าถ้าเรารู้จักการผสมอาหารหรือหมักกากมัน หรือรู้จักการปรับค่าต่างๆ ถ้าใครติดตาม Facebook ผมอยู่นะ ผมจะมีไลฟ์สดตลอด เนี่ยนะครับ ถ้าใครเข้าใจเห็ดก็จะออกดี อืมนะครับ อันนี้เก็บอยู่ล็อกเดียวนะ <laughs> กับด้านบนนิดหน่อยนะครับ นี่ชั้นชั้นล่างก็มีนะครับ เราได้ทั้งบนแผงและใต้แผงเลย เห็ดใต้ชั้น รุ่นแบบนี้เดี๋ยว <coughs> ช่วงเย็นๆเราอาจจะได้เก็บอีกนะ เนี่ย มันก็ต้องไปดูที่สภาพอากาศอีกทีนึงนะครับ ขออภัยนะครับ สั่น กล้องสั่นนะครับ อันนี้เอื้อมไกลหน่อยนึงใครที่สนใจเพาะเห็ดนะครับ ก็ทักๆเข้ามาได้นะ หรือคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ หรือติดต่อไปที่ Facebook คนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิก็ได้นะครับ พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปเลย จะเห็นรูปผมอยู่หรอกนะ ผมจะมีไลฟ์สดบน Facebook แทบทุกวันนะครับ สอนเทคนิควิธีการปัญหาและการแก้ไขทุกอย่างนะวันนี้จะเป็นเห็ดเล็มแต่เก็บยากสักหน่อย อีกวันสองวันนะครับ ได้เก็บเป็นรุ่นเลย แต่วันนี้ก็น่าจะเยอะนะครับ อันนี้ตะกร้าหน่อยๆเห็ดยังไม่ยุบเลย จากโรงเรือน เนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนนะครับ เต็มโรงเลย เป็นเห็ดเล็มๆๆนะ นี่ หัวดำๆนะครับ ใช่หมด เริ่มสว่างแล้วก็จะเห็นชัดเจนหน่อยนะครับ เป็นดำๆที่ตั้งอยู่คือดอกเห็ดทั้งหมดนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นคือ ได้สายพันธุ์และการเพาะเห็ดที่มีคุณภาพและคนเพาะไม่ขาดทุน นะ โรงนี้ก็หวังหวัง ไม่น่าต่ำกว่าสองร้อยกิโลนะครับแค่นี้ก็พอใจแล้ว ได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนี่ก็ ยิ้มแล้วนะครับ เห็ดตูมบ้านผมส่งอยู่ที่โลละเจ็ดสิบนะครับช่วงนี้ ดูแลดี ให้อากาศดีทุกอย่างทำลงตัว เรื่องปัญหาราขาว ก็จะไม่มานะครับราเขียวก็ยังไม่เจอนะแปลงนี้นะครับ ทุกกระบวนการสำคัญหมดเลย อ่าเราต้องใส่ใจนะครับใส่ใจ เหมือนดอกไม่โตนะแต่ว่า จริงๆดอกโตมากเลยนะครับ เนี่ย โอเคครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์คนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิด้วยนะครับ เดี๋ยว จะมาถ่ายรวมตอน เก็บได้วันแรก ได้ทั้งหมดกี่กิโลเดี๋ยวมาสรุปให้ตอนท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ เล็มเห็ดวันแรกนะครับโรงเรือนห้าคูณเก้าได้อยู่สี่เข่ง เดี๋ยวมาตัดตีนกันครับ
ยังไม่หยิบไปใส่
สรุปออเดอร์วันนี้ได้ประมาณสามสิบกิโลกว่าๆนะครับเก็บเห็ดวันแรก